สวัสดีค่ะทุกคน เราอิงเวแซนเอง อิงชินแซนเองค่ะ ก็ วันนี้เราจะมาบอกว่าเราจะมาบอกว่าตัวละคร เมื่อคืนนี้เกิดการบั๊กขึ้นในเกมกาชา ขับแล้วมั้งไม่รู้ ไม่รู้ก็คือมันไม่แน่ใจอะว่าใช่เปล่า ถ้าแบบผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ วันนี้ก็คือมันเกิดการบั๊กและ error ขึ้นค่ะ ก็เลยแบบลบ ลบและเข้าใหม่ ลบและโหลดใหม่ก็เลยทำให้ข้อมูลหายหมดเลย ให้ตายเหอะเสียดายของอ่ะ ก็นะ ก็เสียดายมากเลยแหละ <laughs> ก็นะ ก็แบบมันก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็คิดว่าเราจะทำแอนิเมชันและใครแบบเห็นอะไรที่แบบมันผิดใหม่หรืออะไร คือตัวละครหายค่ะ ใช่ค่ะ ตัวละครหาย เยโดหายบ่อยมากค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเราก็แบบพยายามทำตัวละครใหม่เรื่อยๆ และคือตัวละครเราที่เราใช้ตอนนั้นก็แบบหายไปด้วยค่ะ เฮ้ยตัวเรายังไม่ได้ save ตัวละครเลย <laughs> สงสาร ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย